ครับสวัสดีครับมาพอกับผมช่องน้องมีนานะครับเนาะสภา เอฟ ซี ทุกท่านมาเที่ยวงาน มาบตาพุดมีวงดนตรี ทางเทศบาลมาบตาพุดเป็นจัดขึ้น เป็นงาน ยังเดี๋ยวผมจะพาดูครับ ไปพร้อมกับผมเลยครับ ครับเป็นงานตลาดวิถีไทยวิถีชุมชนตามเทศบาลมาบตาพุดได้จัดขึ้นนะครับสมทบกับสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ครับณตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเที่ยวกำลังมีความสุขกันเต็มที่แล้วครับ ครับให้ภาพบรรยายไปเลยครับไปพร้อมกับผมช่องน้องมีนาเลยครับ
จังหวัดนี้กันบ้างนะคะ
ครับมาดูสาวๆกำลังมันเลยนะครับ เล่นอยู่ข้างล่างเวทีณตอนนี้ ดูครับดูดูไปพร้อมๆกันนะครับ ดูสาวๆณตอนนี้ ถือ อุปกรณ์ขึ้นมาแล้วครับเป็นอะไรครับดูหมุนครับระวังล้มนะน้องระวังล้มพากระป๋องล้มนะครับระวังให้ดี ครับดูอ๋อเป็นน้ำครับเป็นน้ำน้องเขาซื้อมาหรือว่านำมาจากไหน ครับผมสงสัยจะซื้อมาครับ จะถือกระป๋องมาจากบ้านคงไม่ใช่ครับผม อ่า ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ
โลกละคร อาวรณ์เลย ลืมทุกไป ทำให้ใจ เรา
ครับเรามาดูสาวนางรำเต้นได้อ่อนช้อยสวยงามมากทีเดียวเลยครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เราไปดูใกล้ๆดูว่า
อายุ
เขาจะเต้นสวยขนาดไหน
มีความสุขนะคะเราจะทุกข์ไปทำไมนะคะอายุไม่ถึงร้อยปีมาสนุกกับแกรมหานครกันนะจ๊ะ อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า มาเป็นคน
ครับเรามาดูใกล้ๆยิ้มหน่อยน้องยิ้มหน่อยยิ้มสวยๆดูครับรอยยิ้ม สวยงามมากครับผม
ยังเคยรักเขาเป็นเช่นกัน ไปตามบุญแต่กรรมบันดาลอย่ามัวสงสารคิดมันเป็นไร ย้อนซ้ำรอนรวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกไป ทำให้ใจ เรา
ครับ วงดนตรีวงนี้มีนามว่าแกรงมหานครนะครับ ดูครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับจากช่องน้องมีนาจะถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน
อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคู่มือละครลูกกันก็แสดงค่อยๆไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย มีจดหมายน้อยนะขอมาทั้งหมดหกเพลงจ้ะ มา
ในเมื่อขอมาก็จัดให้ครับผมจัดไปจัดไป กี่โมงแล้วอ่ะไม่ไม่กะอ่ะอ่ะปีและอ่ะไม่อาเฮ็ดอ่ะมาอ่ะ โทรที่ยอมมือทา ไม่ยอม
ครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาดูมือกลองอัจฉริยะด้วยวันนี้ เห็นหรือยังครับมือกลองอัจฉริยะของเรา อยู่นี่ครับอยู่นี่นี่ละตัวจริงเสียงจริงครับผมเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าน้องเขาจะตี เป็นยังไงบ้างเขาตี จะมีความสนุกสนานขนาดไหน ไปดูน้องเขาเลยครับ
ครับครับครับแอบมึงพอครับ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  ตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนหนุ่มมันนอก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 แบบนอนสต็อกตอกตอกตอกรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน เอาแฟนหนุ่ม
ครับเรามาดูหนูน้อยอัจฉริยะดูนะครับ
ตอนนี้
หมายอยู่ไหนหมายอยู่ไหน
หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเล
ท่านผู้ชมไหน ที่เห็นครับผมหมายน้องหายไปไหนครับอ๋อไปหนีบไว้ในจักรแลใต้แขนข้างซ้าย
ย
ครับผม
รับก่อน
ดู ดูไปพร้อมๆกันครับผม
เคลียร์กัน
นี่เรียกว่ามือกลองอัจฉริยะ น้องเขามีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะครับ นี่นะครับแกงมหานคร ครับดูมือกีตาร์รูปหล่อ ครับผม แล้วก็มือเบสแล้วก็มือกลอง
ส่งกันต่อไปยาวๆครับผม
แล้วมาดู
ขอเสียงคนคอแห้ง
น้องมือกลองของเราดูไปเรื่อยๆครับ
เข้าใจแล้วว่า
ก็รู้นี่
แล้วเรามา
ใจคน
ดูไปพร้อมๆกับผมช่องน้องมีนานะครับ
สุดท้าย
เพราะว่าสุดท้าย
พร้อมไหมคะ ข้างล่างพร้อมไหมจ๊ะ สุดยอดกอดคอมัน ที่คอมันแห้งร้าวแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจ ได้แต่ มันไม่รับก็หายังคอมันเลย เพื่อกินสักแก้วให้ลืมคนเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วสักแก้วจะเหลือคนไทย
จัดมา
เอาใหม่
อันใหญ่ๆ
เอาใหม่เอามาใหม่ คนมันคอแห้ง
ก็นั่นสินั่นสิ
ซ้อมกันไว้นะจ๊ะพรุ่งนี้มาพูดใหญ่แล้วนะ
ครับผม
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เรามาดูมือกลองวัยรุ่น
สุดยอดจริงๆนะคะ
แล้วก็มือกลองหนูน้อยอัจฉริยะพร้อมๆกันนะครับ
จากน้องบี
ดูแล้วครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องมีนาด้วยนะครับ สุดท้ายช่องน้องมีนาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
นะคะมาในสาย